โอเค ก็มาต่อกันนะครับ จากการดึงข้อมูลออกมาโชว์เมื่อกี้ คลิปนี้จะเป็นการดึงข้อมูลของแถวที่ต้องการแก้ไขแล้วก็อัปเดตข้อมูลนะครับ โอเค ให้นะครับสร้างฟังก์ชันในปุ่มแก้ไขนะครับ เขียนว่า on click นะครับ at click นะครับ edit student เนาะ เราต้องส่ง id ไปด้วยนะครับ ว่าเราจะ edit ตัวไหนนะครับ ตัวนี้ผมขอสร้างฟังก์ชันตัวหนึ่ง await เนาะ รับ id เข้ามาตัวหนึ่ง try catch ปกติเลยครับ ตัวนี้ก็ลอง alert เข้ามาดู ก็คือเมื่อเรากด edit ปุ๊บ ก็จะมี id เข้ามานะครับ id ก็คือ id ของแต่ละแถวนะครับ โอเค จากนั้นก็สร้างเหมือนเดิมเลยครับ เหมือนเดิมเลย แนะนำให้เขียนเองนะครับ ตัวนี้เขียนว่า get เหมือนเดิมนะ API ของเรานะครับ ที่เราได้สร้างไว้ API ในการ get ข้อมูลของแต่ละแถวของเรา ก็คือ student slash 1เลยพวกนี้ แล้วก็เอานี่เนาะ แล้วก็ slash แล้วก็บวก id เข้าไป แล้วก็ลอง log ออกมาดู res data เนาะ โอเค พอผมกด edit ปุ๊บ data 10อ๋อ ทุกคนอย่าลืม slash ด้วยนะครับ โอเคไหมปุ๊บ โอเค ก็จะได้เป็น data ของแถวนั้นมานะครับ ผมก็จะเอา student โอ้ย ผมก็จะเอา form data ตัวนี้ มาเก็บ มารับข้อมูลนะครับ โอเค เมื่อผมกด edit ปุ๊บ form log form data edit อันนี้มันยังไม่อัปเดตนะ ให้กดใหม่ โอเค เห็นไหมครับ ก็จะได้ข้อมูลของตัวที่เรากดแก้ไขมา ก็คือสิ่งที่ผมบอกจำได้ไหมครับ ที่ผมบอกว่าให้สร้างข้อมูลที่ต้องการบันทึกให้ตรงกับคอลัมน์ใน Database นะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวผมกดให้ดูแก้ไขปุ๊บ แถวของแต่ละแถวนะครับ ข้อมูลคอลัมน์ของแต่ละคอลัมน์ก็จะมาใส่ในฟอร์มของตัวนี้ form Data เห็นไหมครับ สังเกตไหมครับว่า form Data ผมเปลี่ยนไป ก็จะมีข้อมูลตรงตามที่ผมผูกข้อมูลไว้นะครับ ก็คือ f name l name phone นะครับผม โดยที่ผมไม่ต้องแก้ไขอะไรเลย โอเค หลังจากนั้น อัปเดตเนาะ พอเราได้ข้อมูลได้จากการกดปุ่มแก้ไขแล้วเราก็ต้องอัปเดตเนาะ เราสร้างอันนี้ขึ้นมาอันหนึ่ง const edit mode res false ก็คือมันทำได้ 2 วิธี เดี๋ยวผมทำแบบง่ายๆให้ดูก็ได้ เป็นการฝึกใช้ if ด้วย v if ถ้า edit mode เนาะ ถ้าไม่ edit mode ก็คือเป็น false ตัวนี้ผมก็จะให้มันโอเค แต่ถ้ามันเป็น true หรือว่าไม่จริงเนาะ ผมก็จะเขียนว่า update นี่ มันก็จะเป็นโอเคอยู่ตอนนี้ แต่ถ้าผมกด edit ผมก็จะเปลี่ยน edit mode dot value เท่ากับ true เนาะ ผมกด edit ปุ๊บ มันก็จะเป็นอัปเดต เห็นไหมครับ ผมก็จะสร้างตัวแปรตัวนึงขึ้นมา เขียนว่า update student async async เนาะ const res อันนี้ทุกคนในการอัปเดตข้อมูลไม่จำเป็นต้องส่งพารามิเตอร์ไปก็ได้นะครับ เราส่งเป็น Data ก็ได้แล้วก็ไป get ข้อมูลเอาด้านหลัง ผมพูดงี้อาจจะงงกันไปหน่อย เดี๋ยวผมอธิบายอีกรอบหนึ่งตอนหลังนะครับ ตอนนี้อัปเดตเนาะ อัปเดตของเราใช้ผ่านแบบไหนไปดูกัน เราใช้นี่เนาะ student แล้วก็ตามด้วย parameter หรือว่า ID ของแถวที่เราต้องการอัปเดต แล้วก็ตามด้วยอัปเดตเนาะ แล้วก็ student บวก form data เนาะ form data dot value dot id จุดบวก อัปเดตเนาะ โอเค log res dot data นี่ แล้วก็เอา copy update student ตัวนี้มาใส่ตรง vl ตัวนี้เนาะ add click ไม่ใช่ add click นี่ เออ add click ก็ได้ ตัวนี้เปลี่ยนเป็น button เรากดอัปเดตปุ๊บ status 500 นะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน อ๋อ เราลืมส่ง Data เข้าไปด้วยนะ เราส่ง form data value เข้าไปด้วย โอเค ผมกดแก้ไข อัปเดต โอเค อัปเดต student successfully เนาะ เปลี่ยนตัวนี้เป็น 1 1 1 ปุ๊บ ผม refresh เห็นไหม ข้อมูลก็จะเปลี่ยนแล้ว ถ้าไม่ทันผมแนะนำให้pause คลิปแล้วก็ดูก่อนนะครับผม เพราะผมเร่งคลิปให้จบไวๆนะครับ แล้วทุกคนอาจจะคิดว่าผมกดอัปเดตแล้วมันทำไมตารางมันไม่เปลี่ยนให้เลยใช่ไหม โอเค ทั้งที่ข้อมูลมันบอกว่าอัปเดตแล้วใช่ไหมเราก็เปลี่ยนใหม่ ก็คือเมื่อทำการอัปเดตแล้วเราก็ให้ไปเรียกใช้ฟังก์ชันนี้ด้วย get student เนาะ ตัวนี้ก็จบ ทุกคนลองตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนปั๊บ เห็นไหมก็จะเปลี่ยนไปด้วย โอเค ขอจบคลิปแก้ไขอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วของการลบข้อมูลนะครับ หากสอนเร็วสอนช้าหรือว่าสอนไม่เข้าใจพูดไม่คล่องก็ขออภัยด้วยนะครับ